เปียง แดดเปรี้ยงเปรี้ยง กลางเดือน ข้อข้อบ่กลางดอกกำลัง เริ่มต้นเดือนเลยนี่ อืม มามื้อนี้ อี พี นี่ ปลาไหลจ้านี่ปลาไหลครับเอาข้าวๆเอียนเอียนเอียน
กินอะไรกี่อะไรวะ
กินไอ้ขี้ไหลขี้แตกว่ะ
ตัวเนี้ยอะไรกันได้กินกินอะไรกินอะไร
เออกินไอ้ขี้ไหลขี้แตกมันมันไหลไปหันไปนี่บ่
อะไร
คันนั้นอยู่กรุงเทพเนี่ยก็ไหลได้อันคันกินออมเอียนมื้อใดผัดเอียนมีไหลโลดล่ะ ลวง
ไปของ
อ่าปลาไหลมารอ ตอนเพิ่นขัวเนาะ เชฟเพิ่นโอ้แดดแฮงเลยนี่ อืมอันนี้ล้างผัก เอ้าลูกกระ กระต่ายเตี่ยวแม่นตัวนี้
เดี๋ยวเด็ดไหมเนี่ย คนเด็ดติดไป
บดล้างบ่
เด็ดจังหลัง
อ๋ออ่ะ นี่ผักแข้งพี่น้อง ใส่ต้องจะเข้ากับอ่อม เอานี่ นี่ผักพี่น้อง ผักสักหน่อยมี หอมเปรย์บ่ ผักชีใบเลื่อย
สุบิวบุย
เอ่อสมปีสมปุยใส่หมด
ว่าอีกอย่างเดียวใส่ไหม
สไลด์นิดๆหน่อยๆนี่ แล้วก็ไอ้แมงลัก แล้วก็เครื่องนี่ ตำเครื่องใส่ ใส่ปลาไหลเฮา นี่ เอาอันนี้ก็ใส่ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ใส่ข่า อันนั้นเด้ออันต้นหอมอยู่ในในตู้เฮา ต้นหอมมาใส่ก่อน อันนี้ก็น้ำนี่ ยอดข่า ใส่มันหอมมีกลิ่น อ่ะว่ากันไป อี พี นี้ก็เป็น ออม ปลาไหลออมเอียน เอา ว่ากันไปครับพี่น้อง อ่ะอันนี้ใส่ผักตัวไดมอนที่มันน่านสุก เหยาะลงไปพี่น้อง ก็จะเป็นน้ำล้างโคก อัดลงไปเติมน้ำเล็กน้อย อืม อืมมันนี้เชฟ เชฟ
เทียบไหมวะ
เชฟยังนี่เชฟนี่ ฉายาเชฟ
มัน เทียบสมุดว่าซั่น
เชฟสมมุติบ่
เออเทียบ
เออเขาเรียกว่าเชฟ
มัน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 เขาเขาเป็นเทียบแนวเป็นแต่นายผ่าน
เออไม่ใช่นายพราน อันนี้ผู้ผู้อยู่เบื้องหลังอีกอีกอีกผู้หนึ่ง
บู อีอีที่หนึ่ง
อี พี หนึ่งเพราะว่าส่วนมากวัตถุดิบก็เออเพิ่นก็สิมีส่วน ที่เพิ่น อ่า support มา ก็เลยว่าเพิ่นผู้ผู้หนึ่งที่อยู่เบื้องหลัง ก็คอยทยอยเปิดโต บ่แม่นว่าการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่ละมื้อนี่ปึ๊บปั๊บสิมีกินมีหยังเดะมันก็ต้องมีนายพงนายพรานมีผู้หาผู้จัดเตรียมตัวมันก็เลยกลายเป็นเป็นอีกอีกอีกผู้หนึ่งอ่าผู้อยู่เบื้องหลังวันนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันคิดชื่อบ่ทันออกอยู่ขอเป็นเชฟในนามสมมุติซะอืมล่ะต้องเห็นผลงานเพิ่นเรื่อยๆจัดจ้านผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดมีไอเดียตั้งชื่อเชฟก็เออคอมเมนต์ใต้คลิปมาเออเดี๋ยวก็สิเห็นกันเรื่อยๆดอกต่อไปก็เดี๋ยวสิชวนไปงมบักหอยอยู่หาหอยดีได้ฮ้อนในบาดเอางมมาแล้วบาดนี้เอามาเฮ็ดตำบักหุ่งบาดนี้กีบกีบกีบเทลงใส่ถาดนั่งใส่กันเลยผักบุ้งก็มีบาดนี้ตอนสดๆมาสั่วใส่กันกินเอาคักเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมือมือใหม่ก่อนมื้ออื่นนี่มีมีมีอีกอีกหนึ่ง อี พี อยู่ว่าสิจัดการตกพูดหมูอยู่มื้ออื่นว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วซะเออ
เลยมึงเปลี่ยนบ่ได้
บ่แล้วเที่ยแล้วมันก็อยู่ซั่นติ
บ่ได้
บ่ไปบ่มาเทื่อหมูตัวเดียวก็ได้เอาในเวลาขยับขยายลงหม้อลงเตาไปแล้วอ่ะเจอกันพี่น้องบ้านผักหม้อนี่ค่อยตามก้นเฮา อี พี นี้กับข้าวเที่ยงก็ว่าได้ครับอืมสดๆร้อนๆเที่ยงๆเลยครับอ่ะต่อด้วยแป้งนัวลงไปจ้าปลาข้าวคั่วใส่แล้วคนปลาแดกอีกปลาแดกขวดมีบ่
นี่วันนี้วันที่สุกอยู่
โอ้เอาได้ได้ได้
บอกว่าแต่มันสุกเด็ด
ในเวิร์ดน่ะ
มันจะสุก
มันจะสุก
อืม
มันพูดตัวมันนี่เอาไปเครื่องฮะ
วันนี้
เปิดให้หน่อยตัวอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วปรุงปลาไหลนี่ล้างแต่ตอนเขาล้างแต่ตอนบ่ทันทันคั่วถ้าคั่วแล้วมันสิบ่ล้างไอ้เลือดให้หยังมันอยู่ครบมันจะ
ว่ามันอยู่
นี่ดิมันถือลมแน่แล้วมันเลยป่องแน่นี่มันจะเป็นจังซี่มันจะเป็นฝ้าๆมันนี่มันแดดแห้งอากาศมันร้อนมันก็เลยย้อนแสงขนาดเลยแสงแดดมันช่างจ้าซะเหลือเกินนะอ่ะปิดเลยก็ได้เอาได้บ่
เออแม่ เดี๋ยวบ่ต้องก็ได้อันนั้นกดที่บ่ได้
เอออยู่ในนี้แหละครับปลาไหลเอียนเฮาเออโอเคพี่น้องบากกะรอตอนใส่ผักใส่เครื่อง อี พี นี้ถ่ายปุ๊บออนปั๊บบ่มีลีลาคือเฮ็ดกินอีหลีอ่ากินก็กินมื้อนี้ละถ่ายมื้อนี้ลงมื้อนี้เลยกินเลยเออเรียวๆกันไปเลยบ่มีตัดต่อตัดแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นกินอย่างลงก็ลงอย่างเดียวอืมเป็นความเรียวเลยล่ะอ่าจัดไป อ่ะหมอกำลังฟดบกๆพี่น้อง อ่ะ บกๆเลย มากินข้าวเที่ยงข้าวหยังนำกันเด้อ แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ฝาก ทุกฝากละครับฝากติดตามเนี่ยช่องเล็กๆน้อยๆก็เพื่อจะเป็นคลิป ถ่ายมันก็ใจชื้นตัวคนถ่ายเอาก็ถ่ายสนุกไปเรื่อยมีการขยับมีการ เพิ่มมีเพื่อนมีหยังขึ้นมามันก็สิตื่นเต้นอีกที่นึงครับ อันนี้ก็คือถ่าย กับข้าวเที่ยงถ่ายทุกมื้อละตามหลักก็ได้ก็แล้วแต่จังหวะมันบางเที่ยก็บ่ค่อยได้ถ่ายเป็นเป็น เป็นคาบจังซี่นะเดี๋ยวชนมาก็คาบแรกเฮ็ดกินกันยังพร้อมหน้าพร้อมตาส่วนเที่ยงก็หากินไปกินมันจังซี่นะ มื้อนี้เพิ่นเพิ่นได้ของดีมาก็เลยเพิ่นว่าเฮ็ดสู่กินก็โอเคมามาแซ่บนำกันบัดนี้ อ่ะมารอเบิ่งตอนสุกครับพี่น้อง อ่ะเป็นหน้าตาตาแซ่บบ่ อ่ะเติมน้ำเล็กน้อยพี่น้อง เติมน้ำสักเล็กน้อยอ่าเอาให้มันวันเปื่อยปานใด เย็นมันก็โตเติบหนึงอยู่ เอายังนี่
เอาอันนี้ลงลงก่อนแล้วเดี๋ยวลง
นางเลือดก่อนเนาะมันเปื่อยว้าวใส่ผักนางเลือดครับ
อืม
อ้าวกำลังเดือดได้ทีพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเค ใส่ผักอีกรอบสุดท้ายก็จบบัดนี้ อ่ะจวดพี่น้องใส่ผักบัดนี้ โอ้ไอจนชวน ขนาดกลางเว้นแสบๆนะครับนี่ แดดเปรี้ยง ฮ้อนออมเอียนแซ่บ อือ เอาลงผักละพี่น้อง ผักปะยังบาดนี่ยังมาแสบมานู่นน้ำกัน อืออันนี้ก็จะลืมติดตามกันเลยเด้อ อะไรกดแชร์ครับ ครับครับครับเอ้ย มาก่อนพี่น้องเดี๋ยวกินเปลือกครับมา เด็ดขนาดคุณนะโอ้ครับครับ
มา
เอาไป แต่งเลยเดี๋ยวเลย
ไป
มาพี่น้องบ้านเฮาไปกินผักเขา เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แซ่บ
เออเนาะบ่
นัวนัว
เอาหัวตากเตี้ย
นัวบ่
นัวนัว
นัวเลิก
ตากเลยแต่แต่ดำกินอยู่แต่ดำมันกินเรียน
โอ้ยบ่
กินเรียนเด้อ
นี่ก็ดีเนาะ
บักพระเอกไงผู้ให้ถ่ายปี
เออมันว่าสิได้เ
เออเอาบ่เป็นหยังของแซ่บ มีผู้กินหน่อยแห้งดีตัว เนาะ มันเหลือแต่เฮานี่แหละ โอ้ยนายรุ่นนี้เนาะหูบักหลายเดียว อ่าว่ะ โอ้ละเนาะโอ้ละแน
บ่ต้องกินตัวเดียวก่อนเดี๋ยวมันได้ตัวเดียวต้องแบบ
่แซ่บๆกันพี่น้องเลย
ตัวเดียวเนี่ย
ไปไป
แบบกินจะดูออกเอาน้ำน้ำมึงไง
นี่ก็ ทหารเขาฝึกเห็นบอกเขาเลี้ยงกัน
อะไรล่ะ
ทหารเขาเลี้ยงตำสมตำเลย
โอ้ย เขาก็เฮ็ดสร้างภาพไปเท่านั้นน่ะ
เนี่ยเอานั่นน่ะ
ว่ากินดีปานนั้นอยู่บ่เจ้าว่า เออแต่ว่าเลี้ยงทหารไหมไอ้เลี้ยงกัน ร่วมญาติแม่นอยู่
บ่คือตะกี้แล้ว
บ่เลี้ยงอันเนี้ยเนี่ย ญาติญาติอ่ะตัวเอาอ่ะเขามีแต่หมด
โอ้ยหมดปวดเตะ
เดี๋ยวมันก็มันก็ออกดอกคันเฮาจกมันก็แล่นหนี
กรอบ อืม
อุ้ย เบื่อนายหมดดิ
โคตรเลยหมดนี่
มันยามเลี้ยงเว้ย
เลือกอิหยังอีกตัว
อ่ะ
ไม่ใช้ก็คือเก่า ทั้งตู้เย็นก็ยังบนตู้เย็น <laughs> บ่ญาติแม่มันเด้อว่า
อืม เย็นไปแม่ตู้เย็นแห้งไร
เอ้ยบ่ได้เฮ็ด
นุ่มหน่อยตัว
ทันสมัยล่ะ
จวดอ่ะมาเลย
เดี๋ยวหน่อยหน่อย
ก็จะประมาณนี้ครับผม กินแล้ว
คนเลยว่ามันให้ก็ออมออมงัว
เฮ็ดนอกสูตรน้องงัวจังวะ
เฮ็ดเออมันเป็นสูตรเดียวกัน
แม่นเฮ็ด
เออ
น้ำมันน่ะ
สูตรเพราะว่าไปเอาเกลือไปเอาใส่นะ
น้ำก๋วยเตี๋ยวกันเป็นแนวแซ่บเด้
ยำคนตัว
เออน้ำข้นก็เอิ้น
เออ
ใส่จึงลึงบ่แซ่บเด้
อ่ะกินเพื่อครับพี่น้องวันนี้